เอาละครับพี่เลี้ยงของเรานะครับ พี่เลี้ยงนะครับขึ้นดูนักกีฬาของท่านด้วยนะครับผม
พี่เลี้ยงใจเย็นนะพี่เลี้ยงใจเย็นครับ พี่เลี้ยงใจเย็นครับพี่เลี้ยงใจเย็นครับ กรรมการครับดูพี่เลี้ยงด้วยครับ
เอาละครับกรรมการครับผม กรรมการดูนักมวยด้วยครับเข้ามุมนะครับเข้ามุมคู่ต่อสู้นะครับมุมใครมุมมานะครับ
เดี๋ยว ครับนักมวยมุมแดงทำไมรู้สึกแปลกๆจังเลยครับ
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยว
สู้เขานะไปทำให้เต็มที่ ผมเชียร์คุณเสมอ พอ ไป ยกที่หนึ่งก็เนี่ย
เชิญนักกีฬากลางเวทีครับ